สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายมาพ้อกัน Nang Mew Channel คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้นางแมวก็พามาเข้าสวน เอ่อ ไทยในฮอลแลนด์จ้ะ เป็นฝรั่งเด้อจ้ะที่เพิ่นปลูกเนาะค่ะ เพิ่นปลูก อันนี้สิเป็นผัก ผักฟักแม้วเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ สิมีหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ มันมันกำลังเริ่มออกหมากเลยพี่น้องจ้า อันนี้นั่นหลายหลายสะออนสวนเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นปลูกในตู้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นบ่ได้ปลูกในแบบว่าข้างนอกแบบแบบที่นางแมวปลูกเนาะจ้ะ เพิ่นสิมีตู้ปลูกสำหรับของเพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็นพริกมาดามเจเนสจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ หมากฟักแม้วมันออกแล้วจ้ะของเพิ่นเนาะ ก็มีหลายอย่างค่ะ นางแมวก็พากันย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอิ้นไปทางใดก็ไปนำเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาพ้อมะเขือยาวจ้ะพี่น้อง มะเขือยาวหลายคักดกคัก แต่เพิ่นก็ปลูกบ่หลายคือกันจ้ะ เพิ่นสิปลูกเป็นแถวๆเนาะจ้ะเนาะ อันแถวนี้มะเขือยาว แถวนี้มะเขือเปราะนะจ๊ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ้า แม่ไม่เห็นมะเขือเปราะจ้ะพี่น้อง มักหลายค่ะมะเขือเปราะเนี่ย มันมีหลายแฮงเนาะ <coughs> ที่มื้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะแม่ไปเปิดเปิดฟังอยู่ในสวนน่ะจ้ะ เพิ่นเปิดเพลงนะแม่ก็เลยมานั่งนั่งเว้าใส่เอานะจ๊ะเนาะ เบิ่งพี่น้องมะเขือเปราะเพิ่นนะจ๊ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ เพราะว่าหน่วยใหญ่ว่าติ เพิ่นสิตัดแต่หน่วยน้อยๆมันน่ะจ้ะ เพิ่นตัดบ่เป็นเนาะ มะเขือเหลืองพี่น้องเพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนวตัวนี้ มาเบิ่งค่ะพี่น้องจ้า แล้วแม่ก็ชมสวนสิลายหูลายตาแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าถือกล้องบ่เสมียนน่ะจ้ะ บ่เสถียร โอ้ยบ่เสมียนเพิ่นว่า เบิ่งดูพี่น้องจ้ะมะเขือยาวบ้านเพิ่น เขือยาวไทยนี่ล่ะจ้ะ เบิ่งเพิ่นปลูกแหน่ รู้บ่คะว่าผู้ใดเอาไปให้เพิ่นเนาะเม็ดนี่ก็ได้ ก็คนไทยนี่ล่ะค่ะ พี่ที่เพิ่นพานางแมวไปนี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นเอาเม็ดไปให้ทางร้านเพิ่นปลูกเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ได้หลายอีหลีเด้อพี่น้องจ๋า แล้วเพิ่นก็ขายถูกๆนำ สะออนหลายนำแม่สะออนมะเขือยาวเพิ่น เดี๋ยวนะคะ มื้ออื่นเด้อค่ะสิยำให้กินเด้อพี่น้องจ๋า ได้แล้วก็ได้ มาซื้อคักๆปานนี้บ่ได้ก็ให้มันรู้ไปเนาะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า มะเขือเปราะนะก็สิประมาณว่ามะเขือเปราะนะจ๊ะ ถ้าสิเว้าภาษาไทยให้มันถูกต้องอักขระก็ได้เนาะ แต่ภาษานางแมวก็สิว่ามะเขือเปราะนะจ๊ะ ดูพี่น้องสะออนหยังก็บ่สะออนส่ำมะเขือยาวนี่ล่ะนางแมวน่ะ สะออนแรง อันนี้พริกมาดามเจเนสค่ะพี่น้องค่ะ ได้กินนางแมวก็สลบแล้วค่ะ เผ็ดแรงเผ็ดหลายเผ็ดจนหูหลูบพู้นล่ะจ้ะเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยใส่เม็ดเดียวเจ้าก็กิน มาสวนองุ่นอีกพี่น้องจ้า เข้าไปตรงสวนองุ่นนะพวงห้าพวงละสองกิโลนะพี่น้องจ้า สะออนหลาย เพิ่นให้ซิมทุกพวงค่ะ อยากซิมพวงใดก็สุแต่ละพวงนี่ค่ะพี่น้องจ้า มันก็สิมีรสชาติบ่คือกันเด้อจ้ะ มีบางพวงก็มีเม็ด บางพวงก็บ่มีเม็ดจ้ะ บางพวงก็สิหอม จะมีกลิ่นเป็น เป็นเอ่อเอกลักษณ์ของของเพิ่นเนาะ ก็สิปลูกเป็นว่าสลับสลับกันไปจ้ะ พี่น้องจ้ะ แบบมีเม็ดกับแบบบ่มีเม็ด นี่พวงนี่นี่สิหวานพี่น้อง แล้วก็มีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองสิมีกลิ่นหอม นั่นล่ะพี่น้อง แมวมักแมวก็เลยซื้อเอาซะพวงหนึ่ง เนี่ยค่ะ ผู้นี้ล่ะค่ะที่เพิ่นเอาเม็ดเม็ดอันผักไทยมาให้ทางสวนเพิ่นได้ปลูกนะคะ เนี่ยพี่คนนี้ล่ะนี่ที่ไปกับนางแมวนี่ประจำเลยพวกนี้เพิ่นซื้อเพิ่นจองไว้แล้วค่ะเนี่ยพวกนี้สามกิโลเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะถูกๆเด้อจ้ะไปซื้อในสวนเนี่ยให้ชิมทุกพวงเด้อจ้ะแซ่บหวานค่ะ ขนาดแบบว่ามันยังบ่ลืมต้นเลยพี่น้องจ้า เราก็ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะพาชมสวนนะคะ เข้าสวนก็ต้องชมสวนแม่นบ่คะพี่น้องจ้าสิไล่หูไล่ตาเอ้าตอนนี้เพิ่นเห็นของดีแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอยากเชยชมเลยจ้ะเพิ่นขอยกชมแหน่เพิ่นว่าเอาชมไปค่ะชมไปแซ่บหลายเนี่ยมักหลายค่ะอันนี้นะพวกนี้เนี่ยน้องแมวซื้อจ้ะนี่จองแล้วเราก็สิไปต่อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะไปบอกให้เขาตัดตัดให้ฉันแหน่เพิ่นว่า เขาก็เลยไปเอาอันนั้นมาตัดให้เบิ่งนางแมวนะคะ อันนี้ของนางแมวจ้ะแม่นซื้อหลายกว่าพี่เพิ่นอีกจ้ะซื้อมาแล้วก็บ่กินได้พี่น้องจ้ะอืมย้านบ่ชนะเขาหลายนะก็เลยซื้อสองพวงสามพวงพู้นน่ะพี่น้องจ้ะด้วยความที่ว่ามันหลายมันสะออนตาแรงนะก็เลยซื้อมาหลายๆโลดจ้ะซื้อมาซื้อมาให้พี่ให้น้องกินนำซื้อมาให้ลูกนำอันนี้หวานพี่น้อง แต่ละพวงเนี่ยแต่ละแต่ละพวงแต่ละเหง้าเนี่ยสิบ่คือกันเด้พี่น้องจ้าสิบ่คือกันในรสชาติสิหอมหวานเนี่ยเพิ่นตัดให้นะจ๊ะเราสิเอาพวงใดชี้เลยจ้ะเพิ่นก็สิตัดให้นั่นล่ะค่ะแต่มาซื้อในสวนจ้ะถ้าชี้พวงใดก็นางก็สิตัดพวงนั้นจ้ะว่าเราฉันสิเอาพวงนี้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้คนฮอลแลนด์นะคะฝรั่งนะคะ แต่หัวใจไทยเด้อจ้ะเด้อเพิ่นก็ปลูกผักไทยนะจ้ะสิมีมะระมะระจีนมะระขี้นกนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวมะเขือยาวถั่วเปราะนะจ๊ะแล้วก็มันเทศมันม่วง เนาะจ้ะแล้วก็เอเอ่อหมากกระเจี๊ยบเนาะจ้ะอิหยังก็หลายๆอย่างนางแมวซื้อซุอย่างจ้ะหลายสุดก็คือถั่วฝักยาวจ้ะนางแมวซื้อมาเยอะมากเพราะเป็นคนชอบกินถั่วฝักยาวนะจ๊ะนะ บาดนี้เพิ่นก็พามาเบิ่งสวนอัน อันอันมะเขือเทศเด้อจ้ะ นี่พี่น้องจ๋าดกคักดกแน่เบิ่งดูมันเทศเพิ่นก็ปลูกเด้อจ้ะ เพิ่นปลูกใส่กระถางเด้พี่น้องนี่เพิ่นเพิ่นให้เบิ่งเลยพากันขวดเบิ่งหัวมันเนาะ นั่นหลังจากนั้นเพิ่นก็ให้เราไปตัดเอาบักเขือนะจ้ะเธอเลือกเอาโลดเธอรู้ว่าเธอสิตัดแบบใดเพิ่นว่า ก็พากันตัดเอาหน่วยใหญ่ๆมันจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าเพิ่นตัดมาก็มีแต่หน่วยน้อยๆจ้ะยังบ่ยังบ่คายดอกซ้ำพี่น้องจ้ะนั่นล่ะเพิ่นตัดก็ได้มันบ่ทันมีรสชาติเลยจ้า นั่นล่ะพี่เพิ่นก็ตัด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 เด้อจ้ะแล้วยังไปหามีดมาให้นางแมวอยู่ค่ะตอนนี้นะ อืมนางแมวยัง ก็บ่ก็เลยรอให้เลาเอามาให้แล้วนะจ๊ะ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ม่วนแฮงเด้พี่น้องจ๋าเข้าไปในสวนนี่กรี๊ดกร๊าดนี่ละเอามีดมาให้นางแมวอันนี้นะเอาซอยกันตัดซอยกันตัดเพิ่นว่าสิได้พอเร็วๆเพิ่นว่า ฟ้าวออกจากสวนสันเพิ่นว่าโอ้เขาบ่ได้ว่าดอกพี่น้องพี่น้องแมวว่าเอาเอง ตัวนี้เธออย่าเข้าไปเด้อเพิ่นว่าฉันตัดมาแล้วแต่ว่านางแมวบ่ทันได้เข้าโซน ไอ้มะระนะจ๊ะมะระจีนนะจ๊ะเพราะว่าลาวว่ามันมันแห้งแล้วอิหยังซี้นะ มันบ่หลายแล้วว่าปีนี้เราปลูกบ่หลายแล้วว่านางแมวก็เลยบ่ได้เข้าไปนะจ๊ะเนาะ พี่น้องอู้สิพาไปเบิ่งลูก อิหยังดอกมะเขือแต่ผสมกับแตงเนาะค่ะมะเขือแตงอะมะเขือแตง มะเขือแคนตาลูปนะพี่น้องจ้ะ ข้างนอกนี่เป็นรูปมะเขือจ้ะแล้วก็ข้างในนี่สิเป็นรูป เอ่อข้างในสิเป็นรูป เอ่อข้างนอกเป็นรูปมะเขือข้างในนี่สิเป็นแคนตาลูปนะพี่น้องจ้ะ เขาเอาไปผสมกันแบบใดนะแม่ก็บ่ฮู้นะพี่น้องจ้ะไปต่อกันอีกรอบหนึ่งจ้ะตอนนี้นางแม่ก็เลย หันมาว่าสิเข้าไปตรงนี้เธออย่าเข้าไปได้ว่าซั่นว่า อันนี้ฉันตัดแล้วเพิ่นว่าเอาตัดก็ตัดนางแม่ก็ออกมาทางนี้นะจ้ะ ออกมานี่ดูดูตัดแล้วพากันตัดแล้วนะจ๊ะเนาะแล้วตัดมะเขือยาวแล้วตัดเองนะเขารับว่าให้ตัดจ้ะ ก็เข็นออกมานะคะสิพากันออกมาแล้ว พี่น้องจ้ะเห็นบ่ เนี่ย พริกมาดามเจนิสนะคะดกดกเลยพี่น้องจ้า ดกคักดกแน่แล้วก็เผ็ดนำขนาดว่าลูกเดียวนะ ลูกเดียวเพิ่นเก็บให้ดมลูกเดียวนะแค่กลิ่นน่ะก็เผ็ดสุดๆแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า เยอะมากดกมากนะคะมาดามเจนิสต้องรอให้มันเหลืองซะก่อนจ้ะตอนนี้ตอนนี้มันยังบ่เหลืองแห้งนะพี่น้องมันก็ยังอ่อนอยู่ต้องรอให้มันแก่หน่อย ก็ได้จักหน่อยนะจ๊ะ แล้วเราจั่งเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้น้าแม่ก็ขอชมไปพลางๆก่อนละกันเด้อจ้ะเด้อ แล้วเก็บให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า เนี่ยแล้วเก็บมาฉันสิเก็บให้พวกเธอดมเด้อว่าซั่นว่า แล้วเอามาวางไว้ แล้วคิดว่า NangMew สิกล้าจับบ่อิหยังเลาว่าจั่งซี้เนาะ เอาเธอเนี่ยเอามาวางไว้ลูกหนึ่ง เธอลองเบิ่งลองเบิ่งหักเบิ่งหักเบิ่งหักดมเลาว่าจั่งซี้ แม่ก็บ่กล้าหักก็เลยมาหักให้เนาะจ้ะ เนี่ย เลาบอกว่าดมดูเลาว่าก็พากันดมคนละครึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะฟ้าววางเลยค่ะ เผ็ดพี่น้อง แค่กิน นี่เห็นบ่นี่นี่เครือมะระ นี่เด้นี่นี่เอ่อมะเขือแตงนะจ๊ะมะเขือพี่น้องจ๋าเขาบอกว่ามะเขือแคนตาลูปก็คือตัวนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเอาเด้อนี่ล่ะพี่น้องจ๋าก็จั่งใดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe NangMew แหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ